สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาโชติรันสิริ วันนี้มาใน episode ที่ 53 เราจะพูดถึงฟังก์ชันเกี่ยวกับการทำ Launch Param ที่คุณสามารถ navigate จากแอปพลิเคชันระหว่างกันได้ หรือนะครับกดลิงก์นะครับจากทางเว็บนะครับผมส่งเข้ามาเปิด Power App หน้าที่ถูกต้องพร้อมกับพารามิเตอร์ที่ต้องการ หรือจะเป็นการกดจาก Power App นะครับแล้วขึ้นไป search หาข้อมูล เปิดหน้า Search นะครับบน Bing หรือว่าเปิดหน้า Search Conversation บน Copilot อย่างตัวอย่างแบบนี้นะครับว่าคุณจะทำได้ยังไง สมมติผมมีเกี่ยวกับพวกvalue ต่างๆนะครับ จริงๆแบบนี้ผมสามารถกดว่าเฮ้ยให้มันลิงก์ไปสู่หน้าเว็บแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ โดยรูปแบบเนี่ยมันก็จะมี 2 แบบในการทำเป็น value pair แล้วก็เป็น field value นะครับ หรือคุณต้องการ search ข้อมูลไปที่ตัว Copilot นะครับ ให้ Copilot Conversation ทำงานจากการที่มีคำสั่งเป็น text box แบบนี้ แล้วก็เลือก source ที่คุณต้องการ search หรือ Copilot ก็สามารถมุ่งไปที่จังหวะที่คุณต้องการได้เลยนะครับ แบบนี้หรือว่าจะเป็นตัว search ก็เป็นแบบนี้ไปหาการ search ข้อมูลทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ ผมเริ่มเลยจากการที่จะให้ดูเกี่ยวกับ 2 ฟังก์ชันนี้นะครับ หลักๆ 2 ฟังก์ชันนี้ก็เป็นพวก launch param นะ มันมีรายละเอียดอยู่ แต่ผมยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเนาะจะไปดูโดยการให้คุณดูผ่านการทำแอปพลิเคชัน เริ่มแรกก็สร้างแอปเลยเนาะ ผมก็จะมาสร้างแอปพลิเคชันเนี่ย ผมก็เลือกจากการที่จะเลือก template ที่มีอยู่แล้วแล้วกันนะครับแบบนี้ผมก็เลือก template ที่มีอยู่แล้วที่เป็น Product Showcase นะครับ มันก็จะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาให้ผมนะ แต่ผมต้องจัดการเซฟพวก Data Source อะไรให้มันเรียบร้อยนะเป็นของผมเองนะฮะ ต้องบอกว่า เอ้ยทำไมเราถึงมาทำแบบนี้นะครับ ก็บอกว่า เอ้ย มันจะให้ดูง่ายๆนิดนึงว่า ลองเอาตัวอย่างจากที่มันมีแอปที่มีอยู่แล้วนะครับ แอปที่มีหน้าหลายสกรีน แล้วเราจะใช้ในการวางพารามิเตอร์ ส่งพารามิเตอร์ไปมา แล้วก็ในการเดินทางของลิงก์ด้วยว่า เฮ้ย เรากดลิงก์แล้วนะครับ มันจะพาเราเดินทางไปสู่ตำแหน่งไหนบนหน้าแอปพลิเคชันนะครับอันนี้ผมก็จัดการคลิก My Own App ก่อนเนาะ connect พวก Data Source อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้มันก็จะสร้างแอปมาให้เป็นของผมเอง แล้วก็ไปสร้าง Database ในอย่างเช่นตัวนี้มันเป็น OneDrive นะมันก็จะไปสร้างพวก Excel อะไรใน OneDrive ต่างๆ ให้ผมเรียบร้อย ให้ผมสามารถใช้งานได้นะครับ ในส่วนนี้นะก็จะมีการโหลดตรงนี้นิดนึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วผมก็ได้มีแอปพลิเคชันแล้ว อันแรกที่ผมจะทดสอบคือทดสอบว่า เราสามารถส่งพารามิเตอร์จากด้านนอกเข้ามาด้านในได้ไหมนะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับ อย่างแรกที่ผมจะทำคือผมจะจัดการใส่ label เข้ามาด้านล่างนะครับ ด้านล่างขึ้นมานะฮะคำสั่งของผมก็อาจจะเป็นบอกว่าเฮ้ยส่งมาว่าพารามิเตอร์ที่ส่งมาว่าเฮ้ยมันมาจากเบราว์เซอร์ไหนสมมตินะแต่ผมจะทำเป็น text นะครับ อันนี้ผมก็จะให้ตัวเนี้ยเวลาเราทำคำสั่งเนี้ยเราจะเสียคำสั่งว่า param แบบนี้เป็นการกำหนดพารามิเตอร์จากด้านนอกเข้ามา แล้วเราก็กำหนดว่าไอตัวที่เป็นตัว field ค่าที่เขาจะส่งมามันคืออะไรนะครับคำว่าอะไรนะผมให้คำว่า browser เบราว์เซอร์สะกดอย่างนี้เนาะก็เป็น param เสร็จเรียบร้อยแล้วสมมติเนาะมันก็จะไม่มีเทคอะไรถูกไหมฮะการใช้ param ถ้าเกิดว่าไม่มีการส่งพารามิเตอร์มาจากด้านนอกนะครับผมการแสดงค่าจะเป็นค่า blank เสมอนะฮะผมจะทดสอบให้ดูนะผมกด save นะครับแอปเป็น showcase นะครับ param launch นะครับ save เลยเรียบร้อยผมจัดการ publish นะครับ save ต้อง publish ด้วยนะไม่ publish ก็ไม่ได้นะครับผมตรงนี้ผมรอแป๊บหนึ่งนะมัน save เสร็จยังเนี่ยไม่ยอมผม publish นะครับ publish ตรงนี้อุ้ยหลังจากนั้นเดี๋ยวผมไปดู make.powerapp.com ไปดู list ของตัวแอปกันเราจะเอาอะไรฮะเราจะเอา ID นะครับต้องบอกว่าการที่เราจะรู้ว่าแอปอยู่ที่ไหนนะครับคุณต้องมาดูที่ตัว detail ของมันนะครับแล้วมันจะมีตัวนี้ฮะตัว web link นะครับแล้วก็ตัวมีตัว ID ให้คุณได้นะครับหลักๆนะคุณก็ก๊อป web link อันนี้ไปเลยนะครับก๊อป web link ตัวนี้ไปแล้วเวลาคุณจะเข้าแอปนะครับคุณก็แค่มาวางที่นี่แล้วคุณก็กดตัวนี้วางลงไปนะคุณก็จะได้ตัว launch เข้าแอปเข้ามานะครับแต่เดี๋ยวผมลองใส่ใน Notepad ให้ดูแล้วกันนะมันมีอะไรบ้างนะครับแบบนี้เนาะแต่จริงๆในนี้มันก็มีหลายอย่างที่เรายังไม่ต้องการนะจริงๆมันมีพารามิเตอร์พวกtenant ID อะไรพวกนี้นะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดคุณทำพวกcross tenant application กันก็มีความจำเป็นเนาะในการที่คุณจะระบุ tenant ID สมมติคุณสร้างแอปกับtenant หนึ่งนะครับจะลิงก์ไปอีก tenant หนึ่ง tenant ID ก็มีความจำเป็นแต่กรณีเนี้ยของผมผมไม่มีความจำเป็นเพราะฉะนั้น parameter ของผมเนี่ยฮะผมจะจบแค่ตรงนี้เองนะครับหลักๆมันก็จะจบตรงที่ตรงตัวลิงก์ตัวนี้กับแอป ID เนาะว่าเฮ้ยแอปพลิเคชันเราอยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นแอป ID อะไรถ้าเกิดเราไปดูในตัว detail มันก็จะเป็นตัวเดียวกันนะผมให้ดูนะครับตอนท้ายนะเห็นไหมฮะมันจะเป็นตัวแอป ID เดียวกันเลยนะครับอันนี้ไม่เป็นไรผมไม่ใช้ถ้าเกิดตรงนี้ผมก็มาลองลิงก์ซิว่ามันสามารถทำได้ไหมนะครับแบบนี้เนาะก็เข้าตัวแอปพลิเคชันได้กรณีถ้าเกิดคุณอยากจะส่งพารามิเตอร์เข้าไปนะครับสิ่งที่คุณต้องทำนะครับคุณต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายคำถามครับเป็นการเซตพารามิเตอร์เนาะขึ้นมานะครับหลังจากนั้นคุณก็จะใส่ตัวอะไรนะเขาเรียกว่าตัวเป็นพารามิเตอร์ใส่ลงไปต่อนะครับจะมีการต่อพารามิเตอร์ไปนะฮะเดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึงนะประกอบนะครับผมก็วิธีใส่พารามิเตอร์นะเราก็ใส่เป็นแบบนี้เลยนะอย่างเช่นชื่อเบราว์เซอร์จำได้ไหมแอปเราที่เราสร้างขึ้นมานะครับตัวนี้เราตั้งชื่อตรง label ว่าอะไรนะครับตรงนี้ param เป็น bro browser เนาะถูกไหม browser ตรงนี้ผมก็จะทำแบบเดียวกันเลยก็คือให้มันเป็นชื่อเบราว์เซอร์แล้วผมก็จะส่งไปเท่ากับนะครับเป็นอะไรฮะ Microsoft Edge แบบนี้แล้วกันสมมตินะผมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันทำถูกจริงส่งพารามิเตอร์ถูกจริงเนี่ยมันจะสามารถไปแสดงคำว่า Microsoft Edge ให้ผมได้หรือเปล่าผสมส่งพารามิเตอร์ผ่านเบราว์เซอร์ไปเป็น Microsoft Edge นะครับผมก็ลองดูกดคลิกตรงนี้นะฮะวิเคราะห์แรงนึงมันก็จะส่ง Microsoft Edge ด้านล่างถูกไหมเป็นลักษณะแบบนี้ครับแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยมันไม่เว้นวรรคอะต้องบอกว่าเวลาเราส่งพารามิเตอร์ผ่านตัวquery อันนี้เขาเรียก query string นะครับเทคนิคนิดนึงคุณจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมเว้นวรรคแบบนี้แล้วผมส่งได้ไหมอ่ะคุณลองดูแล้วก็ได้คุณลองดูก็ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะเอามาไหมเอาก็มานะถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆเนี่ยไอช่องว่างอ่ะมันเติม%20ให้คุณนะครับงั้นไอ query string เต็มๆจริงมันคือ%20ในกรณีที่คุณเป็นช่องว่างนะครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าฉันไม่ได้ส่งอะไรมาฉันมาว่างๆเปล่าๆอย่างเงี้ยข้างล่างส่งอะไรมันก็ไม่มีค่าอะไรปรากฏอยู่ถูกไหมอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะที่เราบอกได้ว่าเฮ้ยเวลาเราส่งค่าพารามิเตอร์มาจากทางตัวเว็บเนี่ยเวลาเรากดลิงก์นะครับมันจะส่งค่าลักษณะแบบนี้มานะครับอันถัดมาที่อยากให้ลองนะครับผมก็เป็นลักษณะว่าถ้าเกิดกรณีเฮ้ยถ้าเกิดเราสั่งเรียกจากแอปล่ะเรามีวิธีการทำยังไงนะครับผมไปที่โอ้แป๊บนึงนะผมจะไปสร้างแอปมาอีกแอปหนึ่งที่มีแต่ปุ่มปุ่มเดียวแล้วกันเนาะหน้าที่ของมันคือจะกดปุ่มเข้ามาแล้วก็ให้มาทางลิงก์ถูกไหมเมื่อกี้มันเป็นลักษณะที่มาจากเว็บเพจแล้วก็ลิงก์เข้ามาแต่กรณีเนี้ยผมจะทำแบบเป็น blank app เลยนะครับผม56ไหมผมจำไม่ได้แล้ว demo ผมตอนนี้ตอนเท่าไหร่นะ56นะ56นะครับก็วิธีการทำผมก็จะแค่เพิ่มปุ่มเข้ามานะครับปุ่มเข้ามาก็จะเป็น insert สักตัวปุ่มหนึ่งนะครับตัวนี้ button 1นะครับผมตัวนี้ button 2นะครับผมการส่งพารามิเตอร์นะครับใน format ของตัวเนี้ยที่มันจะให้ไปเปิดเว็บนะครับผมไปเปิดแอปพลิเคชันนะมันจะใช้คำสั่งว่า launch นะครับมันจะมีวิธีเขียนอยู่ทั้งหมด2แบบนะครับแบบแรกมันเป็นเรียกแบบว่าเป็นvalue pair นะครับ value pair คือการส่งpair value เข้ามาหากันนะว่ามีอะไรบ้างกับอีกอัน pair value คือเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันอีกอันนึงมันเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นเรียกไงนะเป็น data set อะเป็นชุด data ออกมานะครับเดี๋ยวให้ดูว่าทำยังไงนะอันนี้ผมเป็น button นะครับผมเป็นvalue pair นะครับผมอีกอันนึงนะครับอีกอันนึงมันจะเรียกว่าผมหาข้อมูลนิดนึงนะฮะให้ดูนิดนึงนะมันเรียกว่า Field value นะฮะเรียกว่า field value นะครับผม ผมเขียนใส่นิดนึงนะฮะสองแบบนะในการเปิดฟังก์ชัน launch ผมลอก pair value ก่อนแล้วกันเนาะอันแรกนะครับผมว่า value pair เนาะอันแรกผมจะใช้คำสั่งใน on select นะครับว่า l launch แบบนี้นะครับผม แล้วจากนั้นผมก็จะสั่งให้มัน launch ไปที่ตัวไหนฮะ ไปที่ address ที่ผมต้องการคือจะไปเปิดแอปพลิเคชันถูกไหม คุณจำตัวลิงก์ได้ไหมครับผม ตัวลิงก์ตัวนี้การสั่งให้ไปส่งไปนะครับ ผมก็จะเอาแค่ตัวด้านหน้าไปอย่างเดียวถูกไหม ผมก็จะให้ launch ไปแบบนี้ เอาจริงถ้าเกิดแค่นี้พอเพียงพอไหม เพียงพอครับ เพียงพอที่คุณจะเปิด แต่คุณยังไม่ส่งพารามิเตอร์ไป ในกรณีทำ value pair นะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ คุณก็จัดคอมมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็เริ่มแรกคือเป็นชื่อ field ของมันก่อน หรือชื่อคอลัมน์ของมันก่อนที่คุณจะส่งไปนะครับ คืออะไร อันแรกผมก็เปิดมาก็เป็น browser ถูกไหม แล้วผมก็ส่งvalue pair ของมันเข้าไปก็คืออะไรครับ Microsoft Edge แบบนี้ ผมลองซิผมได้ไหม ผมก็กด pair value ส่งไปปุ๊บ Microsoft Edge มานะครับเห็นว่าการต่อไม่เหมือนกันเนาะ การต่อแบบนี้อันนี้เขาก็จะส่งมีตัวแปรต่างๆ อันนี้คือเป็น query string ที่คุณเห็นนะ แต่บนแอปเนี่ยคำสั่งมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่คุณทำเนี่ย อีกแบบหนึ่งเป็นแบบ field value นะครับ เป็น field value เนี่ยมันจะทำให้คุณเหมือนใส่ข้อมูลเป็นเซตเข้ามานะครับ อันนี้ผม copy คล้ายกันขึ้นมาก่อนแล้วกันเนาะแบบแรกนะครับผม ผมไปที่ field value นะครับ ผมใส่กรอกไปเลย แต่ว่าวิธีการตั้งตัวนี้มันจะต่างกัน อันแรกคุณต้องเปิดปีกาก่อน เปิดปิดปีกาขึ้นมาก่อนเนาะในการทำหลังจากนั้นที่คุณต้องทำคือคุณใส่ชื่อ field ลงไปในการใส่ชื่อ field คุณไม่ต้องใส่เป็นตัวฟันหนูคอมนะครับผม แล้วก็กดตัวนี้เป็น semicolon แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ value ที่คุณต้องการเข้าไป อย่างเช่นนี้เป็น Microsoft Edge คุณใส่ Microsoft Edge แบบนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะฮะคุณก็จะได้ตัวการกดปุ๊บเปิดแอป หรือเปล่าครับเปิดแอปเหมือนกันเนาะ Microsoft Edge แบบนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าคุณก็สามารถทำลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะฮะในกรณีแบบนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะ navigate นะผมกำลังพูดถึงว่าเฮ้ยไอ้ navigate คืออะไร navigate คือว่าเฮ้ยแอปเนี่ยมันมีผมขอปิดก่อนนะ ดูแล้วสับสนนะฮะเยอะเกินไปปิดไปบ้างมันมีหลายสกรีนถูกไหมผมอยากจะบอกว่าช่วยเปิดมาแล้ว navigate ไปที่ตัว text spec ได้ไหมนะครับตัว text spec ตัวหน้าเพจตัวนี้ สิ่งที่ผมต้องทำตัวนี้นะครับผมก็มาจัดการตัวนี้นะครับส่ง start screen ผมจะบอกว่าif นะครับผมif ของผมก็จะเป็น param แล้วกันผมจะตั้ง param ขึ้นมาหนึ่ง param ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับผม param select screen เลยนะ <laughs> S E L E C T E นะ I S E L E C T select screen นะ select screen แบบนี้นะครับผมเท่ากับ value นี้จะไปที่นี่ปุ๊บนะเพราะว่าไอตัว start screen เนี่ยจริงๆเราสามารถเลือกได้นะโดยฟังก์ชันของมันอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราอยากจะเลือกมันเป็นไปที่ไหนนะครับถ้าเกิด text space เนี่ยคือเปิดเข้ามามันก็จะเข้ามาเลยอ่ะเดี๋ยวเราทดสอบกันว่าเราจะ <laughs> navigate มาตรงนี้ได้ยังไงนะเผลอไปกดอีกแกแป๊บนึงนะก็เหมือนกันนะครับผมสิ่งที่เราตั้งมาเมื่อกี้นะฮะก็เราเป็นตัว select screen ถูกไหมเราก็มาเลือกตัวนี้ใส่เข้าไปอันแรกเป็น value pair ถูกไหมฮะก็ใส่เป็น select screen นะครับผมแล้วก็เอาค่าอีกอันนึงมาคืออะไรนะ text spec ถูกไหมพอดีมันเขียนเหมือนกันนะผมก๊อปอันไหนก็ได้ถูกไหมครับผมก็เป็นตัวนี้ทดสอบกันไปไหมอ๋อไม่ไปเพราะอะไรรู้ไหมไม่ได้พับปิดจ้าโง่เองจ้า <laughs> นะฮะไม่ไปละครับมันจะไปได้ยังไง publish ก็ไม่ได้ทำถูกไหมลองใหม่ลองใหม่ผมรอก่อน new version มายัง move สิโอเค refresh อ่ะ new version มาอ่ะมันต้องมาครับตอนนี้new version มาแล้วมาลองกัน value pair ปุ๊บไปครับเห็นไหมมันก็ไปตัวเพจนี้ถามว่าจริงเปล่าผมว่า no เปล่าลองดูดิอ้าวใช่นะนานี้นะเห็นไหมอีกอันนึงครับทำเป็นfill value นะ fill value ก็ทำเหมือนกันนะครับผมขอ copy 2 อันนี้มาก่อนแล้วกันนะจะได้ประหยัดเวลานิดนึงนะครับผมสิ่งที่คุณถ้าเกิดคุณมีมากกว่า value คุณก็ทำแบบนี้นะครับแล้วคุณก็ใส่ตัวนี้เข้ามานะครับผมปรับมันให้เป็นแบบ format แบบเดียวกันกับเซตตัวแรกแบบนี้นะครับแล้วคุณก็สามารถจัดการ navigate ได้แบบนี้ถูกไหมตึงตึงตึงไม่ยากเลยใช่ไหม set param ต่างๆ ถ้าเกิดคุณคิดแล้วกัน คุณส่งพารามิเตอร์เข้ามา คุณฟิลเตอร์ข้อมูลที่คุณต้องการได้ คุณ navigate ไปหน้าเพจที่คุณต้องการได้ ทำได้ง่ายมากแบบนี้นะครับ ไม่มีความซับซ้อนเลย คุณไม่ต้องทุกครั้งก็มาที่หน้าแรก ผมว่าอันนี้มันจะตอบโจทย์คุณเวลาคุณที่ทำพวกเกี่ยวกับหน้าแอปพลิเคชันเนาะแอปพลิเคชันของคุณเวลาที่บอกว่ามันจะมีหน้า 2 หน้า 3สำหรับอนุมัติอะเวลากดเข้ามาปุ๊บอะส่งลิงก์ไปให้ผู้อนุมัติแต่ไม่อยากเขาเข้ามาหน้าแรกถูกไหมส่งให้เขามาหน้านี้เลยเนี่ยคุณก็จัดการ save พารามิเตอร์ ID screen นั้นมุ่งเข้ามาปุ๊บเข้าไปที่เพจนั้นเลย แต่อย่าลืมเช็คเรื่อง permission นะว่าเขามีสิทธิ์เช็คหรือเปล่านะอีกแบบหนึ่งนะครับผมไป ต่อเลยแล้วกันนะ ต่อเลยแล้วกันนะครับ ผมไปต่ออีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ launch to web แล้วกันนะ เป็นอัน to web เลย ถ้าเกิดบอกให้มีปุ่มอยากกดไปที่เว็บทำไง สมมุติผมจะ launch นะ launch to web เนาะ ผมก็ทำได้2แบบถูกไหม เมื่อกี้มันเป็นการส่ง value pair ใช่ไหม เอาใหม่แล้วกัน ผมจะสอน launch to web value อะไรฮะ <laughs> อ่ะ launch to web value pair นะครับ อีกอันนึงเป็นอะไร เดี๋ยวผมลบก่อน จะได้ไม่สับสนนะครับ อีกอันก็จะเป็น field value เนาะ ถูกไหม วิธีการทำก็คล้ายกันนะครับผม เวลาคุณส่งไปมันก็จะส่งเป็น query string ใช่ไหมครับ สมมติคุณไป Bing ผมให้คุณ Bing ก่อนแล้วกันนะ สมมติเป็น bing.com แล้วกันนะ เอาอันนี้ก่อนครับ เวลาคุณ search นะครับ อย่างเช่น Copilot นะ query string ของคุณก็จะประมาณนี้ ถูกไหม search Copilot นะครับ Q สมมติอยากจะปั้นแบบนี้ขึ้นมา ผมทำไง ผมก็คล้ายกัน ผมก็เอาตัวนี้มาก่อน ถูกไหม ผมก็เป็น launch แบบนี้ ตัวนี้ก่อนนะครับ value ใช่ไหม ผมก็จะเริ่มด้วยคำว่า q ถูกไหม เพราะตัวเว็บมันเป็น q เนาะ q อะไรฮะ เอาผิดอัน ผิดอัน q เท่ากับนะ q เท่ากับ copilot นะ ผมก็มาตัวนี้ q นะครับ ผมก็เลือกเป็น มันก็ copilot นะ ถูกไหม อีกแบบนึงไง ถ้าอีกแบบนึง เอาเหมือนกัน field value นะครับ ผม launch เสร็จ field value เปิดเครื่องหมายนี้ใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ไม่เอานะ ได้ไหม ไปเหมือนกันนะ ท่านบอกเฮ้ย เรียก Copilot ได้ไหม ต่อได้ไหม ผมดูแล้วกัน สมมติคุณเลือก Copilot สมมติ มันแบบเนี้ย พารามิเตอร์แบบเนี้ย นะฮะ แล้วเวลาส่งเข้ามาเนี่ย มันดูซิมันส่งคำสั่ง Copilot เข้ามาหรือเปล่านะ เวลาผมคีย์แบบนี้ นะ ส่งไหมเอ่ย ดูซิ ส่งนะ ส่งเหมือนกันนะ เห็นไหม แค่ใส่คำสั่งนี้ส่งมาแสดงว่าถ้าผมใช้ show convert เท่ากับ1เนี่ย มันก็ได้เหมือนกัน ถูกไหม เดี๋ยวผมลองไปดู ตรง รอบนี้นานนิดนึงนะ เป็นการตะลุยฟังก์ชันนะครับผม ก็ อะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไปทำมาก็งงกันนะ ถ้าเป็นแบบนี้ทำไงฮะ บอกว่าเฮ้ยถ้าต่อพี่ต่อได้ไหมไม่ได้ได้ field value ก็ต่อดิ เอาอะไรมาต่อดิ ลืมไปแล้วเพจไหนวะ เพจไหนวะ วันนี้เมื่อกี้ผมกดอะไรเนี่ย ดูสินะครับผม Copilot นะ อ๋อ นี่กด show convert เท่ากับ1ลองดูซิเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ไปที่ตัวนี้ นะ show convert เอาลองดูที่ได้ไหมเนี่ย ว้า เรียก Copilot ได้ด้วยนะ เห็นไหม เห็นไหม แต่เนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยมันเทคไม่เข้าใช่ไหมที่ผมเจอก็คือ สักพักอ่ะ มันจะเข้า <laughs> ถามว่าเฮ้ยทำไมมันรอเลยจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเห็นปะ มันมาแล้ว มันคิดนิดนึงอ่ะพอดีผมส่งคำสั่งมาแล้วมันค่อยๆคิดนะครับในการตอบคำถามถ้าเกิดเราเนี่ยไปเป็นเว็บวิวดูข้างในต่อได้เท่เลยถูกไหม ถามว่าไอ้ตรงนี้ทำไงเหมือนกันเลยเนาะก็ไม่มีอะไรต่างนะครับถูกไหม มันจะไม่มีอะไรต่างหรอกครับมันก็ทำเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยถูกไหมแบบนี้เห็นไหมฮะ แต่เกิดคุณบอกว่า โอ้ อย่างนั้นน่ะ เรามาเล่นลูกเล่นแบบนี้ดีกว่าผมเอาไอ้พวกนี้ไปข้างบนก่อน ผมเอาเพิ่มแล้วกันผมดูซิว่าเฮ้ย ถ้าผมมี text box อะ text box อันนึงสมมตินะ มัน text box ป่าวะดูดิ ไม่ใช่นี่มัน label เนี่ย มี text box อันนึง insert text box มา text box input ต้องมาละ แล้วก็ drop down สักอัน drop down สักอัน drop down สักอัน drop down อยู่ไหนเนี่ย input drop down list โอเค สมมุติแล้วกันนะสมมุติแล้วกันว่าเฮ้ยไอแบบนี้มันทำแบบนี้ได้ใช่ไหม อันแรกผมจะให้เป็น อะไรดีฮะ เป็น search box แล้วกัน ถูกไหมเป็น search box เอาไว้ให้คุณใช้ในการ search นะครับผม ไม่เป็นไรอันนี้ผมไม่ได้ไปปรับเลยนะเป็น search box แล้วกันนะ search something นะครับ อันข้างล่างนี้ นะครับ ผมขอดูก่อน ถ้าผมโชว์ convert เท่ากับ0มันไปไหน ไป search good โอเค เอาแบบนี้ ผมก็จะทำตัวเลือกมาให้ อะไรวะ <laughs> 0 1ถูกไหม แต่มันไม่เท่ว่ะ 0 1แป๊บนึงนะ 0 เอาเป็น search E A R C H นะครับผม อันนี้เป็น Copilot สมมุตินะ Copilot แบบนี้ ได้ไหม เลือกได้ไหมโอเค ลองดูนะครับ คราวนี้เราจะมาทำตัวที่ดูค่านะว่าเฮ้ยเราอยากจะ search ตัวเว็บหรือจาก Copilot เนี่ยเราจะมีการ navigate ไปยังไง โดยใช้ข้อความ search เนี่ยจากกล่องด้านบนแล้วเราเลือกตัว target จากด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็นการเพิ่มค่าว่างมา1ค่าก่อนละกัน หลังจากนั้นผมก็จะทำการเซตนะ ถ้าเกิด on change นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวอาจจะมีเซตค้างไว้เอาใหม่นะถ้าเกิดเซตคือผมจะเซตตัวพารามิเตอร์เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็จะจัดการเซตพารามิเตอร์เหมือนกัน ผมเซตตัวพารามิเตอร์ชื่อตัวผิดตัวแปรชื่อตัว target นะครับ แบบนี้ แล้วไอ้ตัว value ที่ผมจะทำก็ผมจะเช็คตามว่าเฮ้ยถ้าเกิดตัวค่าที่มันเลือกจาก drop down นะครับ ตัวนี้ drop down ก็ชื่อ drop down 1เนาะ ผมก็จะ if drop down 1 dot selected dot value นะครับ ถ้าเกิดมันเท่ากับ search นะฮะ เท่ากับ search นะครับผม เท่ากับ search นะครับ ผมจะให้ navigate ไปที่ไหน ผมลองเช็คผ่านตัว search นี่ก็ได้นะครับ ผมหาก่อนนะฮะ มานิดนึงตัวนี้ search ถ้าเกิดเป็น convert ถ้าเกิดเป็น0มันไปไหนนะครับ ผมดู0เป็นตัวนี้ ถ้าเป็นตัว1เป็นตัว Copilot เรียก Copilot Web มา เพราะฉะนั้นคำสั่งของผมที่จะเป็นก็คือบอกว่าถ้าเกิดมันเป็น search ผมจะให้มันเป็นค่า1นะครับ ถ้าไม่ใช่ผมให้เป็นค่า2 ถ้าเกิดคุณมีมากเคสกว่านี้คุณใช้ switch ได้ไม่มีปัญหานะครับผม ก็ปิดตัวแปรเรียบร้อย หลังจากนั้นผมจะเอาตัว label มาปะด้านล่าง ให้รู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้ค่าที่เราเปลี่ยนไปมันจริงหรือเปล่า มันเป็น0เป็น1พร้อมพารามิเตอร์ที่พร้อมส่งจริงหรือไม่ ผมก็ underscore เสร็จใส่ตัว target แบบนี้ ก็จะได้พารามิเตอร์มานะครับ on change นะครับ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนไป search ได้1นะครับผม Copilot ได้2นะฮะจริงมีค่าว่างที่คุณต้อง handle ถูกไหม หลังจากนั้นผมใส่ตัวปุ่ม search ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ในตัวปุ่ม search เนี่ยผมก็มีคำสั่งเนี่ยอะไรค้างอยู่ไม่เป็นไรผมเอาค้างไว้ก่อนนะ ตัว text นี่ผมว่าไง ตัว text นี่ก็เป็น text นะ ผมก็เอาผมจะสร้างปุ่มนะครับ ผมก็ใช้คำว่าตัว search นะครับผมเป็น and นะครับ เว้นวรรคหนึ่งจังหวะนะครับผม แล้วก็ and แล้วก็ใช้เป็นค่า text เนาะ มีการดึง text มาจาก drop อะไรฮะ drop down แป๊บนึงนะ อ๋อ โอเค พอดีผมมีคำสั่งเกินมา text drop down 1 dot selected นะครับ dot value เนาะแปลง value เป็น text นะครับผมคุณก็จะได้แล้วว่าเวลาคุณเลือก search เนี่ยคุณ search จากอะไรเนาะ search นะครับ search Copilot นะไม่สื่อเลยเว้ย <laughs> หลังจากนั้นนะ on select เราจะใส่คำสั่งอะไรครับ on คำสั่ง on select นะครับเราก็จะมีคำสั่งโผล่มาถูกไหมเพราะฉะนั้นอะไรคำถามที่ใช้เนี่ยผมก็จะเอาคำสั่งมาจาก text input ตัวนี้ผมก็จะใส่ลงไปว่าตรงเป็นตัวนี้เป็น text input 1 dot อะไรฮะ dot text ถูกไหมฮะหลังจากนั้นไอ้ตัว conversation เนี่ยผมจะใส่เป็นตัว target แล้วลองดูกันครับ ถ้าเกิดคุณจะเล่นแอปตัวนี้นะครับ ผมอาจจะ search คำว่า Copilot Pro นะครับ search ให้หน่อย search Copilot search เว็บก่อนแล้วกัน เปิดให้ฉันไหมแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะจำผิดจำผิด ผมดูก่อน search 2001 นะผมงงเอง โทษทีนะฮะเป็นการ search นะครับลองใหม่ยังไม่ on change นะฮะคุณต้อง handle ดีๆนะศูนย์ถูกไหม search เว็บ Copilot Copilot Pro ขึ้นยัง ดีใจล่วงหน้าเลยเนี่ย ไม่ขึ้นนะฮะมันขึ้นแหละแต่เครื่องผมค้างนะฮะผม refresh ใหม่ก็ได้เนาะเอาขึ้นแล้วครับ ไม่ใช่ไม่ขึ้นนะกดอีกรอบก็ได้คุณจะได้ผมไม่ได้ make ขึ้นมา ถูกไหมเดี๋ยวมันจะถามเกี่ยวกับ Copilot ออกมา โอ้โหนะครับ เห็นว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชัน launch parameter นะครับ ใช้กับแอปพลิเคชันด้านในแล้วก็ด้านนอกได้เลยนะครับผมลิงก์กันระหว่างแอปพลิเคชันนะครับผมให้กดจากเบราว์เซอร์เข้ามาด้านในนะครับหรือว่าส่งจากตัว Power App นะครับลิงก์ไปสู่เว็บด้านนอกก็ได้เหมือนกันนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ episode นี้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะได้เอาไปลองใช้กันนะครับผมอ่ะขอบคุณมากนะครับ